เหมือนแบบเพื่อนทำให้ผมรู้ว่าแบบชีวิตคนเรามันไม่ได้ยืดยาวอะ คือเพื่อนไม่ได้เสียหรืออะไรนะ
อืม อ่า กำลังคิดว่าจะปูไปทางนั้นละ
<laughs> เออ ใช่แต่แบบเหตุการณ์ที่เราอยู่ด้วยกันหรืออะไรพวกเนี้ย
อ่า อืม
มันทำให้เรารู้ว่าแบบอย่าโกรธกันนานเลยชีวิต
อืม
มีปัญหารีบคุยดีกว่าเพราะว่ามันก็มีช่วงหนึ่งที่แบบเราทะเลาะกันค่อนข้างจะหนักเลย
อืมมันทะเลาะกันหนักมาก
ก็ไม่ถึงขั้นแบบปะทะอะไรอย่างนี้เยอะนะแต่ในความรู้สึกอ่ะมันก็รุนแรงกับคนที่อยู่อ่ะ
อ่า มันมีความ คลุกกลุ่นอยู่ตรงนั้น
อืมมันเป็นความแบบเจ็บปวดข้างใน
อ่า
ของทุกคนอะไรอย่างเงี้ย
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้น
ก็คือมีช่วงหนึ่งผมไม่ได้เจอเพื่อนไม่ได้ไปเที่ยวด้วยกันปกติเราจะนัดกันมาเจอกันแบบ
อ่า
อ่ะถ้ายุ่งๆหน่อยก็2 อาทิตย์ครั้งอะไรอย่างเงี้ยอันนี้มันทิ้งห่างไปเป็นเดือนเลยอะ
อืม ทิ้งห่างไปเป็นเดือนแบบโควิด-19 ไหมฮะ
เออเอาประมาณนั้นเดือนเดือนครึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ยาวแบบนั้น อ่า
ที่ยาวมากๆจนเราคิดแล้วว่าหรือว่าความสัมพันธ์แม่งจะจบแค่นี้วะแบบ
อืม
หรือเพื่อนเรามันจะสิ้นสุดแค่นี้วะแบบก็แบบมีความแอบกลัวในใจ
อื
อืม
มแล้วเราเลือกที่จะ ทำอย่างไรกับสิ่งนั้นหรือว่าเพื่อนเป็นคนเลือกเข้ามาทำสิ่งนั้นกับเรา
แต่สุดท้ายผมว่าด้วยความที่มันเป็นเพื่อนจริงๆอะแม่งก็อยากกลับมาคุยกันอยู่แล้วอะ
อืม
พอทิ้งเวลาต่างคนได้คิด
อืมต่างคนก็ได้ตกผลึก
เออ
ในมุมมองของตัวเองขึ้นมา
ว่าแบบ ไอ้เหี้ยสุดท้ายก็เพื่อนอะ
อ่า
คือมันไม่สามารถทำให้ทุกคนถูกใจได้อยู่แล้วอะ
อ่า
เหมือน
ก็ลงเอยด้วยการที่กลับมาคุยกัน
ใช่ใช่แล้วก็มีแบบขอโทษอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
มันนำไปสู่จุดที่เรา เรียนรู้ว่าชีวิตเรามัน ก็ไม่แน่นอนเนาะ
ใช่ใช่
มัน จะทำให้อะไรเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกแบบนั้นหรือคิดแบบนี้ได้ขึ้นมา
นอกจากเพื่อนใช่ไหม
อ่า
แมวสัตว์เลี้ยง
หึ แมว
ใช่ต้องเกริ่นก่อนประมาณปีหรือ2 ปีเนี่ยแหละ
อ่า
แมวผมเสีย
อ่าเป็นแมวที่ต้องถามว่าเป็นแมวที่เราเลี้ยงตั้งแต่เล็กด้วยไหม
ตั้งแต่มันเกิดเลย
โอ้โห
มันเป็นแมวที่แบบมาโตในบ้านผมอะ
อ๋อเป็นแมวจร
ใช่
แล้วก็เลี้ยงแมวจรมาตั้งแต่ตอนนั้น
อืมก็มีความผูกพันกับมันอะ
อ่า
คือต้องบอกก่อนว่าในครอบครัวผมอะเรายังไม่เคยเจอความสูญเสีย
อืม อืมอ่า
เราอาจจะมีแบบญาติห่างๆที่เสียหรือแบบ
อ่า ก็ยังไม่ได้เป็นความรู้สึกที่ทัชเราขนาดนั้นเนาะ
ใช่ใช่แล้วพออยู่ดีๆโอ้ย
อืมอ่าพออยู่ดีๆพออยู่ดีๆพออยู่ดี
อ่าอ่าอ่า คือมันเกิดขึ้นเร็วมากอะ แล้วแบบมันไม่มีสัญญาณบอกก่อนเลยอะ
ๆเราไม่มีแบบเหมือนที่เราเห็นว่าในเราเห็นหลังๆใน TikTok ที่บอกว่า
อืม
ถ้าน้องแมวจะไปแล้วเนี่ยถ้าน้องแมวเขาจะกลับดาวแมวอ่ะเขาจะมาล่ำลาเรา
อ่าอ่า อืม
คลอเคลียร์กับเรามากเป็นพิเศษ เสร็จแล้วหลังจากนั้นเขาก็จะหายไปมาอาการมันเป็นแบบนั้นไหม
โอ้ยโอ้ยเอาทิชชู่รอเลยงั้น <laughs>
โอ้โห เออ
<laughs> พูดอย่างนี้นะ <laughs> ปิดตาไว้ <laughs> ก็มันเป็นความรู้สึกแบบเหมือน เออมันก็มีแบบสัญญาณอะไรบางอย่างแล้วแหละมันก็เริ่ม
อ่า เราก็เริ่มเอะใจละ
มี มีท่าทางอะไรแปลกๆเหมือนจะบอกว่าเหมือนเป็นการแบบสั่งลาอะไรเงี้ย
อืม อืม
แล้วสุดท้ายพอเขาจะไปก็แบบไปเลยเราไม่ได้เตรียมใจอะไรเลยก็แบบโอ้โหร้องไห้หนักมาก
อืม อืม
คือตอนนี้ยังดีขึ้นนะที่ผมสามารถพูดเรื่องนี้ได้เพราะทุกครั้งพูดแล้วผมจะร้องไห้ตลอดเลย
อ่าเวลาผ่านไปเราก็ค่อยๆ
อืม
ตกผลึกมันเข้าไปสู่ long term memory ของเรา
ใช่แล้วผมรู้สึกแบบมันไม่ใช่แค่แมวอะมันคือคนในครอบครัวคนหนึ่งเลยอะ
อืม
เพราะว่าแบบทุกคนในบ้านต่างเสียใจอะ
อืมกับความสูญเสียที่เกิดขึ้นในครั้งนี้
อืม